เฮ้ยโฟกัสไงอ่ะเนต้องออกไปหน่อยอ่ะอ่ะได้แล้วอ่ะหนึ่งสองสาม
ไอ้ฟ้าฉันถ่ายนานแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใช่ แกเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอยัง
อ่ะ อะไร
ยัง
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็ วันอาทิตย์นี้นะคะนี่ก็มีงานนะคะที่
อยากเข้ามา
วุฒิศักดิ์นะคะ ไปเปิดสาขาใหม่ของวุฒิศักดิ์นะคะ ที่โรบินสันสมุทรปราการนะคะ ก็น่าจะเห็นพวกแผนที่ทางไปแล้วเนาะนี่ก็ขึ้นรถที่อ่าวุฒิศักดิ์สาขาใหญ่ที่งามวงวานนะคะ เวลาบ่ายสองโมงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงเผื่อว่าเลื่อนปรับเปลี่ยนเวลาอะไร แต่ว่าเน็ตร้องจริงๆเนี่ยหกโมงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ไปเป็นกำลังใจให้เน็ตด้วยนะคะ ไปกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเผื่อเขาเห็น บอกว่าพักพวกเยอะอะไรเงี้ยเผื่อเขาแบบได้จ้างไปอีกหลาย ๆ สาขาอะไร
คนละสองร้อยใช่ไหมใครไป
ใช่
เนแจก
ก็เก็บกับแม่นะคะ
<laughs>
โอ้โห หัวเราะใส่คลิป หัวเราะใส่คลิปเต็มๆ ไอ้บองเอ้ย
พอจบ
โอเคยัง
มากันเยอะๆนะ
bye bye โอเค
พี่โออ่ะเจ็บไหล่เลยอ่ะเท้าทำไม